พี่เมย์พี่ล็อตสวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเก้าอี้นั่งมินิมอลแล้วกันนะคะกำลังจะหาเก้าอี้น่ารักน่ารักเอาไว้นั่งซักผ้า หรือเอาไว้นั่งเล่น หรือเอาไว้พักเท้านะคะ สักอันนึงค่ะ เจอน้องเก้าอี้ตัวนี้มาด้วยความที่เขามีความมินิมอลมากก็เลยรีบสั่งมาทันทีเลยค่ะ กล่องมาแบบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นเก้าอี้ที่แบบว่าทรงสูงค่ะสวยมาก มีพลาสติกกันลื่นตรงขาน้องด้วยนะคะ มีรูตรงกลางเอาไว้จับไว้ถือได้ด้วยค่ะ สะดวกมากๆเลย เขามีด้วยกัน2สีนะคะ แต่เป็นแบบใสหมดเลย จะเป็นสีเทากับสีขาวใสแบบนี้ค่ะ และถามว่าการสามารถรองรับน้ำหนักได้ดีไหมก็บอกเลยว่ารับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลเลยค่ะ อันนี้หนัก 60 บวกก็ยังรับน้ำหนักได้สบายๆเลยนะคะ ถามว่าชอบเขาตรงไหนก็นี่เลยทุกคนเห็นหรือเปล่า น้องล่องหนได้ด้วย เป็นเก้าอี้ที่ใสแบบใสจริง ๆ เลยค่ะ จะบอกว่าเห็นเป็นพลาสติกใสแบบนี้เพื่อนๆอาจจะกลัวว่าจะแตกง่ายหรือเปล่า พี่เมย์จะบอกว่าเขาแข็งแรงมากนะคะ ตกก็ไม่แตกเลยค่ะมีที่กันลื่นให้สี่ขาถอดได้นะคะ อยากได้ก็กดที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปนี้ของพี่เมย์พี่ล็อตรีวิว